ชื่อบิมบิมค่ะ เป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินแห่งหนึ่งค่ะ โดยปกติแล้วบีมเป็นคนที่ชอบสร้างรอยยิ้มให้กับผู้อื่นค่ะดูเท่ไหมดูเท่ไหมคือบีมรู้สึกว่าการเดินทางของผู้โดยสารแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีจุดมุ่งหมายที่ต่างกัน บางคนก็จะกลับไปหาครอบครัว บางคนก็จะไปเที่ยว บางคนก็จะไปทำงานที่สำคัญใช่ไหมคะ บีมเชื่อว่าทุกๆการเดินทางมักมีรอยยิ้มเกิดขึ้นเสมอค่ะ บีมเชื่อว่ารอยยิ้มอะเหมือนเป็นโรคติดต่ออย่างหนึ่งอะค่ะ ประมาณว่าเหมือนคล้ายๆเวลาเราหาวอะค่ะ เวลาเราหาวปุ๊บ คนอื่นก็จะหาวตามเราไง ถ้าเรายิ้มให้ใครอย่างเงี้ยบีมก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะต้องยิ้มตอบกลับมาประมาณเนี้ย มันจะมีคำพูดที่แอร์เขาจะเรียกกันค่ะว่าเป็นการยิ้มทะลุแมสค่ะ อยากเห็นไหม ดูยิ้มทะลุแมส เห็นเป็นแบบนี้นะคะ ดูมีความมั่นใจนะคะ แต่จริงๆแล้วในลึกๆส่วนลึกเราก็จะมีความไม่มั่นใจอยู่เล็กน้อยค่ะ เพราะว่าฟันล่างของบีมค่ะ มันจะแบบลักษณะมันจะเก้ๆทับๆซ้อนกันอยู่อะค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เนี่ยแบบเวลาไปบินเห็นเพื่อนๆฟันเรียงสวยเลยค่ะ ฟันยิ้มแฉ่งแบบอุ้ยสวยมาก เราก็มีความอยากจะฟันสวยแบบเขาบ้าง จริงๆเราก็ยิ้มสู้นะคะ แต่ว่า ฟันมันสู้กลับ จริงๆก็ทำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือจัดฟันกับทาง Zenyum อยู่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วบีมอะ search มาหลายแบรนด์มาก เพราะว่าเป็นคนจัดการเวลายากค่ะ เวลาบินทีมันก็ลำบากใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเราเจอหมอแค่2ครั้งเท่านั้น มันเหมาะกับคนที่บินบ่อยแบบบีมมาก จริงๆแล้วก่อนที่มาเจอ Zenyum เนี่ยค่ะ คือบีมอะเห็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นนะคะ ลง ว่าจัดฟันกับทาง Zenyum เยอะมาก ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นว่า เฮ้ย Zenyum นี่เขาต้องมีอะไรดีแน่ๆ คนถึงไปจัดกับเขาเยอะขนาดนี้ Impression แรกก็คือเห็นโลโก้ก่อนเลยค่ะ โลโก้จะมีความสดใสน่ารักนะคะ เป็นรอยยิ้มสีฟ้าๆนะคะ ก็คือออกแบบมาได้น่ารักมาก อันนี้ก็คืออย่างหนึ่งที่ทำให้เราเลือก Zenyum นะคะ แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ จริงๆแล้วเราไป search มา พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟันเนี่ย เราก็จะต้องซีเรียสนิดนึงแบบ เฮ้ย มันก็ฟันเราเนาะ เราเลยรู้ว่า Zenyum เนี่ยค่ะ เขามีถึง 9 ประเทศเลยนะคะ มีทั้งไต้หวัน ญี่ปุ่น ฮ่องกง แล้วก็เจ้าของเป็นคนเยอรมันอีก มั่นใจได้เข้าไปใหญ่เลยค่ะว่าคุณภาพต้องดีแน่นอนค่ะ ก็เลยเลือกจัดกับที่ Zenyum ค่ะ ประทับใจมากกอไก่ล้านตัว เพราะว่าเวลาเราดัดฟันเนี่ย จริงๆแล้วบีมได้ยินจากเพื่อนๆพูดมาว่าเวลาใส่เราชอบลืม แต่คือพอเป็น Zenyum ก็คือไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะเขาแก้วินัย แก้นิสัยขี้ลืมของเราได้ดีมาก เพราะเขาจะมีแอปพลิเคชันเอาไว้คอยเตือนตลอดเลยว่า เฮ้ย ลืมใส่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการ อัปโหลดรูปนะคะ ความเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงของฟันเรา แล้วก็ส่งตรงให้ถึงคุณหมอเลย ฉะนั้นคือเราไม่ต้องกังวลเลยว่าถึงแม้จะไม่ได้พบหมอนะคะ แต่เขาก็จะมีให้เราอัปเดตตลอดเวลาค่ะ แล้วก็จะมี customer care ค่ะ เวลามีอะไรที่เราสงสัยแบบกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถถาม customer care ได้ตลอดเวลา อย่างเช่นบีมแบบเฮ้ยกาแฟอย่างเงี้ยเวลาจะกินอย่างเงี้ยต้องถอดหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็จะเขินๆเวลาไปถามหมอนิดนึง ก็ถาม customer care Zenyum คือตอบได้ตลอดเวลาค่ะ ไม่เหมือนใครค่ะ เทคโนโลยีทันสมัยมาก ต้อง Zenyum เท่านั้นเลยนะคะเนี่ย ตอนที่บีมรู้ครั้งแรกนะคะ ก็คือแบบ ฮะ มีอะไรแบบนี้จริงๆเหรอคะอะไรเงี้ย มันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์แบบบีมอะค่ะ เพราะว่าเราต้องเดินทางบ่อย เป็นแอร์ใช่ไหมคะ จะให้พบหมอทุกอาทิตย์ก็ไม่ได้อะ สุดท้ายแล้วก็ต้องเลือก Zenyum เพราะว่าเขาสะดวก ไลฟ์สไตล์ดี ฟันสวยจบเลิศ ถ้าใครที่กำลังมองหาที่จัดฟันนะคะ บีมแนะนำให้ส่งรูปประเมินฟันให้กับทาง Zenyum ได้เลยค่ะ นอกจากบีมอยากจะส่งรอยยิ้มให้กับผู้โดยสารแล้วนะคะ บีมก็อยากจะส่งต่อ Zenyum ให้กับทุกคนนะคะ จะได้มีรอยยิ้มมั่นใจแบบบีม